ย er ังยองสุดก็จะให้เว่าแต่หนุ่น้อยกับนุ่งเลยกสุดจะไปต่อไล่กันชั่วอ่าขั้นตอนแรกหรอคือเต้าชูไปไปจับบัตรคิวช่างน้ำหนักวัดไข่ไปย้อนในหนวดต่อย้อนในหนวดต่อทางไปเอาเอกสารจอโุสเจ้าลูกจอตีหนวดตีหนวต่างแล้วก็อิจฉบเพื่อฮูยูแไปยูมันย้อนติดดูหลังไขแดงตีต่อเนี้ยตีต่อ กินน้ำเยอะๆหกเล่นเาดาวมูย้อยหนอรู้จ้องหงอยพล้วมันก็ช่วงก็ช่วงทางเตะหมอชิตต่พงษเจ๋อกคนน้อยชุวยผ่าเป๊ะเจ้าทันทีใช้อยู่ป่อเตท่าห้าปอเนตตัวประมองนั่นจีแต่ชิงว่าต่หมอในหมันเจะอยู่มันเจ๋ยะบางส่วนมีการฉีดในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เราไปฉีดให้ที่บ้านด้วย นะครับก็ไม่พบว่ามีผู้ที่แท้วัคซีนส่วนใหญ่ฉีดแล้วมีอาการปกติดีในบางรายนะครับถ้ากลับไปก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีอาการปวดเมื่อยเนื้อม้ยตัวได้บ้างอันนี้ก็เป็นอาการปกติของการได้รับวัคซีนนีนนะคะสามหนึ่งสี่

Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại.